แก้วมโนรมเป็นพี่น้องกันนะครับก็อยากมีวงดนตรีครับเวลาวันที่สมัครเรียนเนี่ยมาสเตอร์ผมอยากมีวงดนตรีแต่ว่าวงดนตรีของเขาเนี่ยสมาชิกไม่ครบผมก็หาสมาชิกให้นะครับอาจจะสมาชิกอาจจะแก่ไปสักนิดนึง <laughs> นักร้องมือกีตาร์เรามือเบสเราหาให้หมดนะครับเพราะว่าน้องมาสองคนอยากมีวงเราจัดให้ นะครับอยากมีวงเราจัดให้ ก็คุณครูจะช่วยเล่นนะครับคุณครูช่วยเล่น เพลงนี้ที่น้องจะเล่นนะครับเป็นเพลงของคุณเสกโลโซนะครับชื่อเพลงว่ารอยยิ้มของนักสู้ น้องฝากบอกว่าอยากจะเล่นเพลงนี้ให้กับคุณพ่อ นะครับ ขอเวลาสักนิดนึงนะครับ คือวงดนตรีวงนี้ยังไม่เคยซ้อมกันมาเลยนะครับ นี่คือการซ้อมครั้งแรก ฝากความหวังไว้ที่มือกลองคนเดียว <laughs> ไม่ทราบว่าเห็นหน้าไหมครับเพราะหัวไม่ได้โผล่มาจากกลองเลยนะครับเนี่ย ถ้าเกิดว่ามือกลองเล่น ถ้าเกิดมือกลองไม่พอใจเริ่มใหม่ได้เลยลูก ความผิดทั้งหมดตกอยู่ที่มือเบส นะครับกับนักร้อง มือเบสนักร้องเล่นไม่ดีนะถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดนะครับ <laughs> มือกีตาร์เนี่ยเป็นพี่ชาย ครับ พร้อมไหมครับ น้องอิทธิรัตน์ หัวหน้าวงใส่โบสนะครับพร้อมไหมครับลูก พร้อมนะครับลองเสียงหน่อยสิครับ เปิดดังๆได้เลย เอาละครับ เดี๋ยวจบจากเซตนี้จะขออนุญาตเปลี่ยนพิธีกรเพราะพิธีกรตัวจริงมาแล้วนะครับ เอาพิธีกรสวยๆบ้างครับเพลงนี้นะครับของน้องศิวกรและน้องอิทธิรัตน์แล้วก็มีตัวประกอบอีกนิดหน่อยบนเวทีนะครับเพลงชื่อว่ารอยยิ้มของนักสู้ครับผม
หากเหนื่อยนะ ยังได้เพราะ เรื่องราวที่ การ
รอยยิ้
จบครับผม <laughs> โอ้โหสุดยอดครับสุดยอด นี่มือกลองที่เรียนได้ประมาณเดือนกว่าๆนะครับเดือนกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ และนี่เป็นการซ้อมครั้งแรกของวงนี้นะครับยังไม่ได้ตั้งชื่อวงเลยด้วยซ้ำ <laughs>